พามาบำรุงดูแลนะคะ มหาเศรษฐีต้นนี้ค่ะ มหาเศรษฐีอโกลนีมาต้นนี้นะคะ ใบเขาจะมีลักษณะ ออกเป็นสีเขียวเลมอนเลมอนหน่อยนะคะ ต้นนี้นะคะ อันนี้ก็แบบมันไกลๆมานะคะ เราก็เก็บเลี้ยงปลูกของเราเอาไว้นะคะ พอดีวัสดุปลูกเนี่ยมันจมไปเยอะแล้ว แล้วก็เราคาดว่าเรา จะปรับให้เขาเป็นไซส์กระถางอะค่ะจาก 6 เป็น 8 นะคะ อันนี้พอดีมันขึ้นพุ่มขึ้นกอมาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาปรับกัน เพราะว่าเขาจะได้กินอิ่มๆเนาะ ต้นมันจะได้แบบสวยๆ เพราะว่าตัวมหาเศรษฐีอะเป็นอโกลนีมาที่มีลักษณะ ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่มากๆเลย อันนี้คือขนาดว่า เนี่ยค่ะ พอดีมันลมมันแรงค่ะ แล้วทีนี้กระถางมันล้มวัสดุปลูกก็เลยหล่นไปหมดเลยนะคะ มาทำการฟื้นฟูดูแลกันนะคะสำหรับตัวมหาเศรษฐีอโกลนีมาต้นนี้นะ อันนี้คือป้อมจะใช้เป็นกระถาง8แล้วกันนะคะ เติมวัสดุปลูกลงไป วัสดุปลูกก็ใช้เป็นล้วนโป่งนิดนึงค่ะ เป็นใบก้ามปูค่ะ อันนี้เป็นใบก้ามปูแกบหมักแล้วก็มะพร้าวสับนะคะ ปุ๋ยใช้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ เติมลงไปประมาณนึงก่อน แล้วก็ เนี่ยค่ะ เราจะไม่ได้แยกนะคะ ต้นนี้เราจะให้เขาขึ้นเป็นพุ่มเป็นกอนะคะ ป้ายชื่อ สำคัญสุดค่ะ ป้ายชื่อ เพราะว่าต้นไม้มันมีความใกล้เคียงกัน นะคะ เดี๋ยวป้ายชื่อเราจะเสียบลงไป ทีนี้วัสดุปลูกเก่าเนี่ยเพื่อนๆดูนะคะว่ารากมันมีความแน่นๆแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็แบบบีบๆประมาณนี้ค่ะ บีบๆแล้วก็เขย่าเขย่า นิดนึงค่ะ ให้รากมันมีการคลายตัวนะคะ ประมาณนี้ ให้รากมันขยับ นิดนึง แล้วก็วางลงไปในกระถางใหม่นะคะ แล้วกระถางจาก6เป็น8นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะไม่ได้แยกต้นนะคะ ให้มันขึ้นเป็นกอเป็นพุ่มแบบนี้ ถ้าเราไม่แยกเราก็ต้องปรับกระถางให้เขา นะคะ ไม้พุ่มไม้กอมันจะต้องใส่กระถางที่มันเหมาะกับตัวไม้พุ่มไม้กอด้วย ถ้าเป็นต้นเดียว เราก็ใส่เป็นกระถางเล็กได้นะคะ แล้วก็ลักษณะต้นด้วยนะคะ นี่ เติมเคาะนะคะ ลงไปเลย ต้นเขาจะใหญ่มากนะคะ ทุกท่านมหาเศรษฐีเนี่ยค่ะ ลักษณะใบจะ เป็นใบโพค่ะ ใบโพกว้างๆนะคะ ปลายใบไม่ปลายใบเรียวแหลมแต่ไม่ยาวมาก พื้นใบจะเป็น สีเขียว พื้นใบเขียวนะคะ แล้วก็เม็ดมีเขียว มีสีชมพูแบบนี้นะคะ ต้นนี้มันออกแบบออกมิ้นท์นะคะ ก็เลย เก็บเอาไว้ เลี้ยงเอาไว้ปลูกเอาไว้ก็มีความสวยงามอยู่ เติมวัสดุปลูกลงไปนะคะ การรดน้ำเนี่ย ช่วงนี้หน้าฝนนะคะป้อมก็จะไม่ได้รดน้ำทุกวัน เพราะว่าฝนบางทีมันตกทุกวันเลยเนี่ย แต่วัสดุปลูกเราจะคอยดูว่าไม่อยากให้มันแน่น ให้มันมีความชื้นสูงจนเกินไป อย่างเช่นมะพร้าวสับเนี่ยเราก็ต้องเป็นเลือกเป็นมะพร้าวสับที่มันเป็นชิ้นนะคะ อย่าใส่มะพร้าว อย่าใส่มะพร้าว ขุยมะพร้าวอะค่ะ เราใส่เป็นใบก้ามปูแกบหมักแล้วก็มะพร้าวสับเป็นชิ้นเล็กๆอะนะคะ ชิ้นเล็กก็ได้ชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ มันก็จะไม่อมความชื้นมากเกินไปนะคะ น้ำมันจะไหลผ่านได้ดี แต่ตัวแกบจะเป็นตัวช่วยควบคุมอุณหภูมิให้ตัวในกระถางอะมันมีความเย็นอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นี่นะคะ พอเปลี่ยนใส่กระถางปุ๊บ เปลี่ยนไซส์ปุ๊บเนี่ยค่ะ มันก็จะสวยงามแบบนี้ นะคะ นี่มหาเศรษฐีค่ะ ต้นนี้อโกลนีมามหาเศรษฐีนะคะ ไปหามาปลูกกันนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ